กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้นะครับผม ข้อที่ สิบเจ็ด ถ้าประโยคบอกเล่านะครับ ประธานเป็น he she it แล้วกริยาเป็น has นะครับนะ เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องนำ verb to do มาช่วยเช่นกันนะครับนะ และต้องเปลี่ยน has เป็น have ด้วยนะครับ ไม่สามารถเอา has ขึ้นหน้าเป็นประโยคคำถามได้นะครับนะ ตัวอย่างเช่น he has a pen นะครับ เขามีปากกาอยู่หนึ่งด้าม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ เป็น he doesn't have a pen และนะครับนะ has ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น have นะครับ เพราะว่า has นั้นเนื่องจากว่ามาจาก have เติม s แต่กฎไวยากรณ์มีอยู่ว่าหลัง does นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งที่ไม่เติม s ดังนั้น have นะครับจึงเป็นช่องหนึ่งที่ไม่เติม s นะครับ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามก็เหมือนกันนะครับนะ ต้องเป็น does he have a pen นะครับ เป็น does he has a pen ไม่ได้นะครับนะ เพราะ has เป็นกริยาที่ verb to have นะครับ have เติม s แล้วนั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้สี่ทุ่มเดี๋ยวคุณครูก็ไปเก็บน้ำยางอีกนะครับ เมื่อกี้ไปกรีดเอาไว้ตอนหกโมงเย็นนะครับ ถึงสองทุ่ม เอามาไลฟ์สดกันต่อครับ ไลฟ์สดกันต่อ หน้าสิบเจ็ด หนังสือม ห้า ก็จริงนะครับนะลูกๆม หนึ่ง ก็ดูได้นะครับนะ เพราะว่าได้ความรู้เต็มๆเลยนะครับ ภาษาอังกฤษนี่คุณครูอภินันท์สอนมาม หนึ่ง ถึงม หก นี่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับนะลูกๆจริงๆด้วยนะในความรู้สึกของคุณครูเนี่ยหลักไวยากรณ์เหมือนกันหมดเลยนะครับนะม หนึ่ง เรียนเมื่อกี้เรียนเรื่อง past continuous กับ past simple ม หนึ่ง ก็เรียนนะครับนะ นี่เป็นหนังสือม ห้า ม หนึ่ง ก็เรียน ดังนั้นถ้าเรารู้ไปตั้งแต่ม หนึ่งนี่ดีนะครับ จะได้เข้าใจง่าย โอเคเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ reading and writing ทักษะการอ่านและทักษะการเขียน ให้ read the story นะครับนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะครับ and choose the correct time word ให้เลือกคำที่บ่งบอกเวลาได้อย่างถูกต้องนะครับ time word หรือ time expression นั่นเอง Find all the preposition of movement แล้วก็ให้หาคำบุพบทนะครับที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับ โอ เอ็น อี นะครับตรงนี้นะครับขึ้นต้นประโยคนะครับ One cold winter night คืนหนึ่งของวันอากาศอันหนาวเหน็บ วันที่มีอากาศอันหนาวเหน็บ Kate and Anne were going home after a relaxing weekend in the countryside. เคทและก็แอนนั้นกำลังกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ไปพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในชนบทนะครับ They were driving through a forest. พวกเขานั้นขับรถนะครับนะผ่านป่าแห่งหนึ่ง ให้นักเรียนตอบอะไรครับ Time a question ระหว่าง when กับ while ให้ตอบ when นะครับนะ when ในที่นี้ก็คือ if นั่นเองนะครับนะคล้ายๆ if clause นั่นเองนะครับนะเมื่อ it started to snow นะครับ เมื่อหิมะเริ่มตกนะครับ ห้ามใช้ while เลยนะครับเอา while เนี่ยหมายถึงเปรียบเทียบว่าในขณะที่พวกเขากำลังขับรถนั้น ใครคนใดคนหนึ่งกำลังทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะครับ ถึงจะตอบ while หรือ while แปลว่าในขณะที่ It wasn't long It wasn't long นะครับ ก็ต้องตามด้วย before นะครับนะ เพราะว่าในประโยคเวลาแปลมันแปลว่า ก่อนที่หิมะจะตกลงมาหนาทึบนะครับ thick แปลว่าหนาทึบนะครับ It wasn't no it wasn't long นะครับ It wasn't long ก็แปลว่าในระยะเวลาอันไม่นานนะครับนะหิมะก็ทับถมหนาขึ้นนะครับ that ซึ่ง they couldn't see the road และเขาก็ไม่สามารถมองเห็นถนนได้เลย Let's wait เราคอยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วหลังเลขสามหลังเลขสองให้เติมให้ตอบ before นะครับ หลังเลขสามนี้นะครับผมให้ตอบ until นะครับ พวกเราคอย until จนกระทั่ง the snow stop จนกระทั่งหิมะนั้นหยุดตก Said Kate เคทเป็นคนพูดนะครับ เดี๋ยวเราคอยให้หิมะหยุดตกก่อนแล้วค่อยขับรถต่อไปประมาณนั้นนะครับ And pull over แล้วก็พวกเราก็เข็นรถนะครับนะ pull over เข็นรถ It was warm in the car นะครับ ในรถนั้นก็อบอุ่นอยู่นะ เพราะว่าจะมีฮีเตอร์ในรถด้วยนะครับ คุณครูคาดหวังว่าน่าจะเป็นแบบนั้นในเมืองนอก คงไม่มีแอร์คงมีฮีเตอร์ And they both quickly fell asleep แล้วทั้งคู่นะครับ นั่งรออยู่ในรถจนกระทั่งหลับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังเลขสี่ให้ตอบ a short while later ก็คือหลังจากนั้นไม่นานนะครับนะ a short while later ถ้า by that time แปลว่าณเวลานั้นต้องเอาข้อแรกนะครับ คือหลังจากนั้นไม่นาน and woke up and ก็ตื่นขึ้นมาจากการหลับอยู่ในรถนะครับ The car was moving from side to side รถนั้นได้เคลื่อนนะครับนะจากอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับนะหิมะซัดไปหรือว่าลื่นไถลไปหรืออะไรก็แล้วแต่ She looked outside หล่อนก็เลยเปิดกระจกรถมองออกไปด้านนอก and saw a large bear looking back at her terrified.
At her แล้วก็ terrified เปิดประตูไอ้เปิดกระจกไปเห็นหมีตัวหนึ่งนะครับนะกำลังจ้องมาทางด้านข้างหลังของหล่อน หล่อนรู้สึกตกใจกลัวนะครับนะ terrified แล้วหล่อนก็กรีดเสียงร้องนะครับนะ she screamed. Kate woke up and saw the animals นะครับ เคทก็เลยตัดสินอ่าเคทก็ตื่นขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะเมื่อกี้แอนนะครับนะเป็นคนตื่นขึ้นมาก่อน แล้วก็เปิดกระจกไปเห็นหมีนะครับ เคทก็เลยตื่นด้วยนะครับ เพราะว่าแอนนั้น scream ก็คือส่งเสียงกรีดร้อง และเคทก็เห็นหมีนั้นด้วยนะครับ เคทก็เลยอุทานขึ้นมานะครับนะโอ้ว้านะครับหล่อน honk the horn นะครับ honk อ่า honk honk the horn ก็คือบีบแตรนั่นเองนะครับนะ honk the horn as hard as he could บีบอย่างแรงเลยนะครับนะเท่าที่หล่อนสามารถจะบีบได้ เพื่อขอความช่วยเหลือหรือว่าเพื่อไล่หมีนั่นเองนะครับ And the bear ran back into the forest เพื่อไล่หมีนะครับ หมีได้ยินเสียงแตรรถนะครับ ก็วิ่งกลับไปยังป่า Kate drove off and they were อ่าข้อที่ ห้า นี้นะครับ ให้ตอบ soon home Kate drove off ก็คือเคทก็เลยขับรถรีบขับรถออกจากที่นั่นนะครับนะแล้วก็ they were soon home ในไม่ช้าพวกเขาก็ถึงบ้านนะครับ ใช้คำว่า soon นะครับแปลว่าในไม่ช้า Relieved to be safe พวกเขารู้สึกโล่งใจที่ปลอดภัยมาได้ I think I think it just wants a ride joke Anne แอนพูดตลกขึ้นมาว่านะครับนะหมีมันอยากจะมาขับรถนะครับหมีมันอยากจะมานั่งรถนะครับทุกทีไม่ใช่ขับรถถ้าขับรถนี่ D R I V E ride ขี่รถก็คือหมีมันอยากจะมานั่งรถกับเรามั้งเอ็นอ่าแอนพูดตลกขึ้นมานะครับ เคทพูดขึ้นมาทันทีเลยบอกว่า แต่ไม่ใช่นั่งรถฉันนะ ประมาณนี้นะครับนะจบแบบตลกตลก ดังนั้นมาเรียนกันต่อครับก็บอกว่า word formation นะครับนะก็คือคำกริยาที่เติม ing หรือเติม ed นั้นนะครับ ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ จะกลายเป็นคำคุณศัพท์ทันทีแล้ว ไม่ใช่กลายเป็นคำคุณศัพท์โทษทีครับคำคุณศัพท์มีสองแบบนะครับ คือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing และคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed แต่ใช้แบบไหนอ่าเรามาฟัง krunan แปลกันนะครับคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing นะครับนะ ing adjective describe what something is was like จะอธิบายถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ ว่าเป็นแบบไหน อธิบายเสริมเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing นั้นจะเป็นการบ่งบอกบ่งบอกถึงสิ่งของนั้นๆ หรือสถานที่นั้นๆนะครับ หรือบุคคลนั้นๆนะครับ เช่นประโยคว่า it was an amazing experience นะครับแม้กระทั่งประสบการณ์นะครับนะก็คือเป็นลักษณะนามอย่างหนึ่ง ประสบการณ์นั้นเป็นประสบการณ์ที่ amazing นะครับเหลือเกินนะครับน่ามหัศจรรย์จรรย์ใจน่าทึ่งเหลือเกิน ให้ใช้คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing What was the experience like นะครับวงเล็บนะครับนะก็คือพยายามที่จะอธิบายว่าประสบการณ์นั้นเป็นอย่างไร ถ้าประสบการณ์นั้น amazing ก็ตอบ amazing ถ้าประสบการณ์นั้นเป็น wondering ก็ตอบ wondering เป็นต้นนะครับประมาณนี้ ส่วนคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed นะครับจะ describe จะอธิบาย how someone feel อธิบายถึงความรู้สึกของคนนะครับ ถ้าคนคนนั้นรู้สึกอย่างไรให้ใช้คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed แต่ถ้าสิ่งของนั้นๆ คนนั้นๆ สถานที่นั้นๆ ดูแล้วมีลักษณะเป็นอย่างไรให้ใช้ ing เช่นประโยคว่า we were amazed พวกเรารู้สึกทึ่งเหลือเกิน นั่นก็หมายความว่า how did we feel เรารู้สึกอย่างไรนั่นเอง เรารู้สึกทึ่งครับ หรือว่ารู้สึกอัศจรรย์ใจ amazed ให้ลงท้ายด้วย ed โอเคนะครับ เห็นภาพนะครับ ดังนั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดข้อที่ เจ็ด กันนะครับนะ ข้อที่ เจ็ด นี้นะครับ the view from the top of the mountain was view นะครับที่อยู่บนยอดของภูเขานั้นเป็นวิวแบบไหนครับ ต้อง amazing นะครับนักเรียน เพราะ view นะครับ view สถานที่สิ่งของคนนะครับ ดูแล้ว amaze ก็ใส่ amazing a m a Z ตัด e ออก ing นะครับ ส่วน Gary was นะครับใช้ exhausted นะครับ after sightseeing all day after หลังจากที่ sightseeing ก็คือไปชมวิว all day ทั้งวัน Gary รู้สึกเหนื่อย ดังนั้น Gary รู้สึกเหนื่อยเองนะครับนะ ก็ตอบลงท้ายด้วย ed นะครับ exhausted นะครับ เติม ed เข้าไป แต่ไม่ใช่เป็นคำกริยาเติม ed นะ ถือว่าเป็นคำคุณศัพท์นะครับ แต่คุณศัพท์มี สอง แบบคือคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed และคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing ต่อไปข้อที่สามครับเมียหรือว่าเมียแล้วก็ว่าไปนะครับ รู้สึกกังวลเกี่ยวกับการบิน ดังนั้นคนเป็นคนรู้สึกขึ้นมาเอง ก็ต้องลงท้ายด้วย ed ก็ worry นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับ worried แล้วก็ต่อไปนะครับ it was เห็นไหมครับ มันเองนะครับมันในที่นี่หมายถึงสิ่งของต่างๆ อาการนามอะไรก็ได้นะครับนะสถานที่อะไรได้หมดแต่ในที่นี่คืออาการนามพูดกันมาว่ามันเป็นประสบการณ์ที่อ่า terrify ที่ทำให้ทุกอ่าทุกข์ใจทำให้ลำบากใจเหลือเกินนะครับ ก็เป็น terrifying นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม ing ประมาณนี้นะครับ จบนะ ต่อไปตรงนี้ครับ ending a story นะครับ การจบของเนื้อเรื่อง We can end a story with this technique technique to make it more interesting to the reader. เราสามารถที่จะจบเนื้อเรื่องนะครับนะด้วยเทคนิคต่อไปนี้นะครับ เพื่อทำให้ผู้อ่านนั้นรู้สึกสนใจในนิยายเรื่องนี้ยิ่งขึ้น โดยใช้ use direct speech นักเรียนเรียนม .ห้า นี่คงจะรู้แล้วนะครับนะว่า direct speech กับ indirect speech หมายถึงอะไรนะครับ คือคำพูดในวงเล็บนั่นเองนะครับนะพูดตรงๆ พูดว่า I am glad nothing bad happened happen ฉันรู้สึกดีใจนะครับนะที่สิ่งสิ่งร้ายๆมันไม่ได้เกิดขึ้น but แต่ว่า I will never go back there said Julie จูลี่พูดมาว่าแต่อย่างไรฉันก็จะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว X are rhetorical rhetorical question rhetorical question ก็คือเชิงวาทศิลป์นะครับ เชิงวาทศิลป์เช่น who won't be ใครไม่เป็นแบบนั้น อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเชิงวาทศิลป์ โอเคนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้ดูคำคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ที่เราอ่านไปนะครับ ก็คือคำว่า relaxing นะครับ จะอธิบายถึงการพักผ่อนนะครับนะ การพักผ่อนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอ่าหรือการที่ไปเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้นทำให้ทั้งคู่นั้นรู้สึก relaxing นะครับ สิ่งสถานที่ที่เขาไปนะครับทำให้เป็นสถานที่ที่ relax relax <laughs> ลิ้นพันกันเลย relaxing นะครับ เป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนสถานที่นะครับต้องเป็น ing นะครับนะสิ่งอื่นนะครับเป็นสิ่งอื่นก็ต้องลงท้ายด้วย ing แต่ถ้าเป็นบุคคลรู้สึกขึ้นมาเองให้ลงท้ายด้วย ed จำอย่างนั้นนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับนะอ่าหมีนะครับนะได้มองมายังหล่อนแล้วทำให้หล่อนนั้นรู้สึก terrify รู้สึกตกใจกลัวลงท้ายด้วย ed หรือนี่นะครับนะหล่อนทั้งสองนั้นรอดมาได้นะครับก็เลยทำให้รู้สึก relief รู้สึกโล่งใจเติม ed โอเคนะครับสามคำศัพท์ ต่อไปข้อที่แปดเขาก็บอกว่า how does the writer end the story ในเนื้อเรื่องนะครับนะนักประพันธ์นักเขียนได้จบประโยคอย่างไร Kate drove off and they were soon home, relieved to be safe. Wasn't that a, luck, a lucky escape? นะครับเขาจบนะครับ ตอนจบแต่เขาพูดเป็น direct speech นะครับ direct speech เมื่อกี้เขาจบว่าไงครับ เขาจบว่านี่นะครับ I think he just wants a ride. ฉันคิดว่านะครับหมีแค่ต้องการมานั่งในรถเล่นแค่นั้นเองนะครับ พูดตลก แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันก็บอกว่าไม่นะ ไม่ใช่มานั่งในรถฉันนะ not in my car แต่ในที่นี้เล่าเป็น indirect นะครับเพราะนั้นก็คือเคทได้ drop off นะครับเคทได้ขับรถกลับบ้านนะครับ ในไม่ช้า แล้วเขาก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจนะครับ ที่ปลอดภัยมาได้ Wasn't that a lucky escape? นั่นมันไม่ได้เป็นการหลบหนีที่โชคดีเลยนะครับนะ ใช่หรือไม่นะครับ เป็นคำถามให้ผู้อ่านคิดในใจว่าจะตอบอย่างไร นั่นไม่ได้เป็นการหลบหนีที่ปลอดภัยเลย The writer has ended the story by using direct speech นะครับ นักประพันธ์ได้จบนิยายด้วยการใช้ direct speech นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับนะ ประโยคเมื่อกี้ ต่อไปมาดูข้อที่ เก้า ครับนะ read the rubric ให้อ่านรายละเอียดในแถบสีแดงนะครับ ในหนังสือ อันนี้อันนี้ในคู่มือคุณครูนะครับนะจะไม่เหมือนกับในหนังสือของนักเรียน ให้นักเรียนแต่งประโยคนะครับ เกี่ยวกับภาพทั้ง สาม ภาพนี้ ดังนั้นเอาเป็นว่าคุณครูสรุปเลยนะครับนะสามภาพนี้เริ่มต้นประโยคว่า Mark and Paul were walking along the beach ทั้ง Mark และก็ Paul นั้นนะครับกำลังเดินอยู่บนชายหาด carrying their surfboards เขากำลังถือนะครับ surfboard ไปด้วยทั้งคู่ Mark was surfing นะครับ Mark นั้นลงไปเล่นเซิร์ฟแล้วนะครับเนี่ย Mark Paul saw a shark ในขณะที่ Paul นั้นหันไปเห็นปลาฉลามนะครับ And shouted to him to get out of the water นะครับ แล้วก็พอนั้นได้ตะโกนบอกกับมาร์คให้ขึ้นมาจากน้ำนะครับ Mark made it out just in time มาร์คก็เลยตัดสินใจขึ้นบนฝั่งทันเวลาพอดี ประมาณนี้นะครับ แปลออกมา ต่อไปข้อที่ สิบ นะครับสำหรับหน้านี้ก็คือให้นักเรียน set the scene นะครับให้นักเรียนจัดฉากนะครับนะในย่อหน้าที่ หนึ่ง ว่าตรงนี้ก่อนนะครับนะ use your note in example เท็น เอ ให้ใช้บันทึกนะครับนะในข้อที่ สิบ เอ นี้นะครับ เพื่อที่จะเขียนเรื่องราวเล่าเรื่องราวนะครับ follow the plan ตามแผนที่เขาได้บอกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามย่อหน้านี้นะครับนะ give your story a title แล้วก็ให้ใส่ชื่อเรื่องนั้นด้วยนะครับ สรุปเลยก็คือชื่อเรื่องว่าเกือบจะเป็นอาหารเที่ยงไปแล้ว ลองดูนะครับ สี่ห้า ย่อหน้าตามคำสั่ง นั่นก็คือ Mark and Paul were walking along the beach carrying their surfboard นะครับ เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ต่อเติมเข้าไปเรื่อยๆ เล่าเสริมเข้าไปเรื่อยๆ นั่นก็คือ Mark และ Paul นั้นกำลังเดินอยู่บนชายหาดนะครับ แล้วก็ถือ surfboard อยู่ The sun was shining and waves were crashing on the beach. พระอาทิตย์ก็ส่องแสงนะครับ แล้วคลื่นนะครับนะก็ซัดชายหาด It was a perfect day for surfing. มันก็เป็นวันที่น่าจะลงไปเล่นเซิร์ฟนะครับ เพราะคลื่นดีนั่นเองนะครับ ความหมายแสงก็พระอาทิตย์ก็ส่องสว่างดี While ในขณะที่ Paul was cleaning his board ในขณะที่พอกำลังทำความสะอาด เซิร์ฟบอร์ดของเขาอยู่นั้นนะครับ Mark went surfing. Mark ลงไปเล่นเซิร์ฟแล้ว Paul was relaxing on the beach. ส่วนพอนั้นกำลังพักผ่อนอยู่บนชายหาด When he saw a dark shape in the water moving. อยู่ๆก็ก็หันไปเห็นเงามืดๆนะครับนะอยู่ในแม่น้ำอยู่ในทะเล อยู่ตรงหน้าของมาร์กนั่นเอง It was a shark. มันเป็นปลาฉลาม Paul jumped up and shouted to Mark. พอก็เลยวิ่งไปยังชายหาดนะครับ เพื่อที่จะตะโกนบอกมาร์ค to get out of the water ให้ขึ้นมาจากทะเล Mark was riding a wave and at first มาร์กก็ลอยมาตามคลื่นนะครับนะในที่นี้คำว่าขี่คลื่นก็คือลอยมาตามคลื่น He didn't hear him. เขาก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับนะเพราะเสียงคลื่นดัง Paul started waving his hand and shouting louder. พอก็เลยตัดสินใจโบกมือนะครับ แล้วก็ตะโกนเสียงดังขึ้นกว่าเดิม Mark saw him and paddled as fast as he could. Mark เห็นเช่นนั้นนะครับนะก็รีบพาย หรือที่รีบเอามือตะกายน้ำนะครับนะให้เร็วเท่าที่จะเร็วได้ Paul ran to meet him. พอก็เลยวิ่งไปหามาร์คพอมาร์คขึ้นมาชายฝั่งแล้วนะครับนะ and pull him out of the water just in time. และก็ดึงดึงมาร์คขึ้นมาทันเวลาพอดี As they watched the shark swimming away. และในขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้เห็นปลาฉลามนั้นว่ายน้ำหนีออกไป They both felt relieved. พวกเขาทั้งคู่นั้นก็เลยก็เลยรู้สึกโล่งใจ I was almost that shark's lunch, said Mark. และแล้วมาร์กก็พูดขึ้นมาว่า ฉันเกือบจะตกเป็นอาหารมื้อเที่ยงของปลาฉลามไปแล้วนะครับ จบเลยนะครับผม โอเคไหมครับ นี่คือทักษะการแปลกันสดๆของครูพินันนะครับ ลูกๆนักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถที่จะมาเรียนก่อนนะครับนะกับคุณครูหรือเรียนหลังจากที่เรียนกับคุณครูประจำชั้นไปแล้วนะครับ มาเรียนกับครูพินันในช่อง Krunan Channel ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะได้ความรู้ สอง แบบ สอง สไตล์ วันนี้สี่ทุ่มนะครับ คุณครูขอจบการบันทึกคลิปไว้เคียงหน้าไว้แค่หน้า สิบเจ็ด ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บน้ำยางเสร็จนะครับ อาจจะมาไลฟ์ต่อก็ได้นะครับแล้วแต่เวลา วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ